สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นจะทำการโคจรโยกย้ายราศีในวันที่สองเมษายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ในทางโหราศาสตร์ดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญอย่างมากอีกดวงหนึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำสัญลักษณ์ของดาวพระศุกร์จะบ่งบอกถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์บ่งบอกในเรื่องของการเงินการทองความสุนทรีเพศหญิงบ่งบอกถึงความสวยงามศิลปะแรงดึงดูดความเห็นอกเห็นใจความฟุ่มเฟือยกิเลสตัณหาและความหรูหราและถ้าหากดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้โคจรมาเจอกันกับดาวคู่มิตรหรือดาวคู่สมพลก็จะยิ่งส่งเสริมดีในเรื่องของเสน่ห์โดยเฉพาะเสน่ห์ทางคำพูดคำจาและส่งผลดีต่อด้านการเงินการทองและโชคลาภด้วยค่ะดังนั้นการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์จึงมีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากและจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุม ดาวพระศุกร์สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะในวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระศุกร์จะได้ทำการโคจรเข้าสถิตที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นมหาอุดซึ่งความหมายของคำว่ามหาอุดนั้นก็หมายถึงมีมากหมายถึงชัยชนะหมายถึงความยิ่งใหญ่หมายถึงความสำเร็จค่ะ ดังนั้นในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมีนอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตานี้ย่อมเกื้อกูลประโยชน์ต่อชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจะมีความเข้มแข็งได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนให้ก่อเกิดโชคลาภก่อเกิดความสำเร็จแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและกรรมซึ่งถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวแปรสำคัญของแต่ละลัคนาราศีที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อตัวคุณค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะเน้นถึงจุดดีจุดเด่นที่คุณจะได้รับจากการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์เงินทองโชคลาภเสน่ห์คำพูดคำจาแล้วก็ยังหมายถึงเรื่องราวของความสวยงามในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมีน ก็ได้โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธสถิตตั้งรับอยู่ที่ราศีมีนก่อนหน้านี้อยู่แล้วประกอบกันกับดาวพระราหูที่โคจรสถิตตั้งรับอยู่ที่ราศีมีนเช่นเดียวกันดังนั้นอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่จะส่งผลต่อเจ้าลัคนาต่อเจ้าชะตาในจังหวะที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่ราศีมีนในครั้งนี้ก็จะมีเรื่องราวเด่นๆอยู่ด้วยกันสามเรื่อง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่โดดเด่นอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกุม เรื่องแรกที่สมัยอยากจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของเสน่ห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีเสน่ห์ทางคำพูดคำจาเป็นอย่างมากเนื่องจากดาวพระศุกร์โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระพุธถือเป็นดาวคู่สมพล และทั้งสองดาวนี้ต่างก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำซึ่งจะส่งอิทธิพลที่ดีต่อเจ้าชะตาอย่างแน่นอนดังคำกลอนที่ว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสาร แม้ว่าคำกลอนที่ได้กล่าวถึงดาวคู่สมพลคู่นี้จะให้ผลไปในลักษณะของกามอารมณ์แต่ก็ยังสามารถตีความหมายมาในเรื่องของเสน่ห์โดยเฉพาะเสน่ห์ของการทำงานการวางเนื้อวางตัวเสน่ห์ทางคำพูดคำจาชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะคะที่เป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนหรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายคุณจะยิ่งประสบความสำเร็จอย่างมากในจังหวะนี้ค่ะจะต้องพยายามลุยงานจัดโปรโมชั่นเพิ่มช่องทางการขายหรืองานที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียงานที่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตาก็ถือว่าคุณจะได้รับประโยชน์อย่างมากจากดาวพระศุกร์เลยนะคะและการที่ดาวพระศุกร์โคจรมาในลักษณะนี้จะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกุมได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครคนเหล่านั้นก็จะตอบรับคุณกลับมาเป็นอย่างดีค่ะ เสน่ห์พารวยปากพารวยถือว่าเอามาใช้ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเลยนะคะ ประการต่อมาค่ะที่ถือว่าส่งผลโดดเด่นต่อชาวลัคนาราศีกุมในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะเนื่องจากดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเข้มแข็งอย่างมากเป็นมหาอุดและดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเสน่ห์ความรักความสัมพันธ์ความมีออร่าใครที่ยังโสดจะส่งผลทำให้คุณมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นดึงดูดเพศตรงข้ามมากขึ้นและถ้าหากตัวคุณกำลังจะไปจีบไปชอบใครหรืออยากสานสัมพันธ์กับใคร ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่จะเป็นไปในเชิงบวกในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ตรงนี้ก็อยากจะให้พยายามระมัดระวังค่ะ เนื่องจากคนที่มีคู่ก็ยังมีเสน่ห์แรงไปด้วย อาจจะส่งผลทำให้คนอื่น เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณทั้งๆที่คุณมีคู่อยู่แล้วก็ได้หรือไม่เช่นนั้น หากความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุม เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว ก็จะเป็นช่วงที่คู่รักคนรักดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี ได้กามอารมณ์ มีความใกล้ชิด มีความสนิทสนมกันมากขึ้น แต่ถ้าหากชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เป็นเพศหญิง สมัยก็อยากจะเตือน ไม่อยากจะให้คุณไปในที่เปลี่ยว อย่าพยายามไปไหนคนเดียว อย่าไปในที่อโคจร เพราะหากเพศหญิงเดินทางคนเดียว ในระยะเวลากลางค่ำกลางคืน มันก็จะส่งผลทำให้เสน่ห์ของคุณทำร้ายตัวคุณเองค่ะ และในเรื่องของเสน่ห์ที่ชาวลัคนาราศีกุมได้รับจากดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ยังส่งผลต่อคุณในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักความอบอุ่นในครอบครัว ของคุณจากเดิมที่เคยห่างเหินกัน ก็จะกลับมาใกล้ชิด มีกิจกรรมทำร่วมกันมากยิ่งขึ้น หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบของเพื่อน เพื่อนที่ไม่เคยเจอกันนาน หรือเพื่อนที่คุณอยากเจอ ก็จะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยสังสรรค์ ได้กระชับความสัมพันธ์ ก็ส่งผลดีในแง่ของความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบของเพื่อนเช่นเดียวกันค่ะความรักก็มีอยู่หลายแบบ ถือว่าส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกุมในหลากหลายแบบนะคะ ประการที่สาม ประการต่อมาถือว่าเป็นสิ่งที่มีความโดดเด่นอย่างมากที่สุดต่อชาวลัคนาราศีกุม เนื่องจากดาวพระศุกร์ได้โคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมีน เป็นเรือนกระดุมพระของดวงชะตา และได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอย่างมาก คือเป็นมหาอุด ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสได้เงินพิเศษ ได้เงินฟลุกฟลุกมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากลูกหนี้ หรือได้เงินเก่า เงินค้างคา เงินเคลมประกัน เงินตกเบิกต่างๆ หรือชาวลัคนาราศีกุมบางคนอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงิน แต่ได้มาในรูปแบบของหลักทรัพย์ทรัพย์สิน สิ่งของ ของขวัญ อะไรก็ตามที่คุณพึงปรารถนาอยากจะได้มา คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับมาในระยะนี้ค่ะถือว่ามีความโดดเด่นอย่างมากต่อเรื่องการเงินการทอง ส่วนความหมายของคำว่ามหาอุดก็หมายถึงมาก หมายถึงชัยชนะ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกุมจะหาเงินได้มาก มีเงินจำนวนมากๆไหลหมุนเวียนผ่านมือคุณ ไหลเข้ามาในบัญชีของคุณ ชาวลัคนาราศีกุมคะ เมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้ ก็ขอให้คุณพยายามกระตือรือร้น ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเต็มที่ สิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นการงานประจำหรือการค้าการขายคนทำธุรกิจล้วนแล้วแต่จะตอบผลในแง่มุมที่ดีอย่างแน่นอนค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเจอแต่เรื่องที่ดีนะคะในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรโยกย้ายนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาหรือมีเรื่องราวติดขัดหนักอกหนักใจเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าในระหว่างนี้มันก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาทำให้คุณได้ชื่นใจทำให้คุณได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่ออย่างมากมายเลยทีเดียวและถ้าหากชาวลัคนาราศีกุมจัดการวางแผนและทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วอุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะคุณจะมีไอเดียมีความสามารถและมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมถือเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งมากขึ้นชาวกุมจะได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลเพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดีมีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างหมั่นทำบุญทำทานหมั่นรู้จักการแบ่งปันและก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะหากชาวกุมท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวพระศุกร์เพื่อก้าวเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณมีโชคมีลาภมีความสำเร็จสมดั่งใจปรารถนาค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ